สวัสดีเช้าวันใหม่ เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยการขอบคุณ คือความมหัศจรรย์ของชีวิต ขอบคุณทุกๆวันที่ฉันได้ตื่นและลืมตาขึ้นมาเพื่อรับข่าวดี ขอบคุณสุขภาพร่างกายของฉันที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกเวลา ขอบคุณรายได้จากงานทุกช่องทาง ขอบคุณลูกค้าออนไลน์มากมายที่ทักมาซื้อของของฉันตลอดเวลา ขอบคุณการสร้างรายได้ให้ฉันอย่างมหาศาลในทุกๆช่องทาง ขอบคุณร่างกายของฉันที่แข็งแรงขึ้น แข็งแรงขึ้นในทุกวันทุกวัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฉันอย่างมากมายในทุกๆช่องทาง ขอบคุณที่ฉันมีทุกสิ่งทุกอย่าง และพร้อมที่จะแบ่งปันให้กับผู้อื่น ขอบคุณครอบครัวของฉันที่มีความสุขให้กันในทุกๆวัน ขอบคุณชีวิตของฉันที่มีอิสรภาพในทุกๆช่องทาง ขอบคุณที่ฉันสามารถเรียนรู้การทำสื่อต่างๆได้ดี ขอบคุณที่ฉันสร้างสื่อต่างๆออกมาให้ผู้คนได้ประโยชน์อย่างมากมาย ขอบคุณร่างกายของฉันที่แข็งแรง ปราศจากโรคร้ายต่างๆ ขอบคุณยอดขายอย่างมหัศจรรย์ในทั้งทีมในทุกวันทุกวัน ขอบคุณพ่อ ขอบคุณแม่ของฉันที่สร้างคนดีๆอย่างฉันขึ้นมา ขอบคุณสามี ขอบคุณภรรยา ที่เป็นกำลังใจให้กันและกันในทุกวันทุกวัน ขอบคุณลูกๆของฉันที่เป็นคนดี สำนึกรู้คุณในทุกวันทุกวัน ขอบคุณหลานของฉันที่เป็นเด็กดีและน่ารัก ขอบคุณทีมงานของฉันที่ร่วมเดินทางไปสู่ความสำเร็จด้วยกัน ขอบคุณ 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 ขอบคุณขาและเท้าของฉัน ที่ทำให้ฉันก้าวเดินไปสู่ความสำเร็จได้อย่างมั่นคง ขอบคุณมือและแขนของฉันที่แข็งแรงหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขอบคุณประสาทสัมผัสรู้รสทั้งหมดของฉัน ที่ทำให้ฉันรับรู้รสชาติของอาหารต่างๆ ขอบคุณประสาทสัมผัสรับรู้กลิ่นของฉัน ที่ทำให้ฉันสามารถแยกกลิ่นดี กลิ่นที่ชอบ กลิ่นที่รักของฉัน ขอบคุณประสาทสัมผัสอันมีค่าของฉัน ที่ทำให้ฉันอยู่ได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณดวงตาของฉัน ที่ทำให้ฉันได้มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสิ่งดีๆ ขอบคุณทุกการได้ยินของฉันที่ทำให้ฉันได้ยินสิ่งดีๆ ขอบคุณสมองและความคิดและจิตใจอันงดงามของฉัน ขอบคุณเซลล์ทุกส่วนของฉันที่ทำหน้าที่อย่างดีเยี่ยมมาตลอด ขอบคุณอวัยวะทั้งหลายของฉันที่ทำงานได้เป็นอย่างดี ขอบคุณหัวใจของฉันที่แข็งแรงและมีสุขภาพดี ดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวันทุกวัน ขอบคุณ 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 ฉันมีรายได้จากงานออนไลน์มากมายมหาศาล ฉันมีลูกค้าทักมาซื้อของในทุกวันทุกวัน ฉันมีช่องทางสร้างรายได้หลายๆช่องทาง ฉันมีร่างกายที่แข็งแรง ฉันมีคนติดตามฉันมากมายในทุกๆช่องทาง ฉันมีทุกสิ่งทุกอย่างและพร้อมที่จะแบ่งปันให้กับผู้อื่นเสมอ ฉันมีครอบครัวที่มีความสุขในทุกวันทุกวันทุกวัน ชีวิตของฉันมีอิสรภาพทุกๆช่องทาง ฉันสามารถเรียนรู้การทำสื่อต่างๆได้ดีเยี่ยม ฉันปราศจากโรคร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นในตอนนี้แล้ว ฉันมียอดขายสินค้าทุกอย่างดีมาก ฉันมีสุขภาพที่ดีขึ้น ดีขึ้น ดี